สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนสวยๆในตู้นะคะ เป็นบอนฝีมือผ่าของพี่พรนะคะ ผ่าตอนหน้าหนาวนะเพื่อนๆ น้องเกิดแล้วก็เอามาใส่ตู้ ตอนเล็กๆเราก็เอามาอนุบาลก่อนนะคะทุกคน สวยงามมาก ที่เห็นนี่คือหลวงราชเสน่หานะคะ สีขาวๆก็คือ พันดาวนะคะเพื่อนๆ นิยมไทยตอนเล็กๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เนี่ยองค์หญิงทอฝัน แพรงเพื่อนๆ สีเขียวมาเลย นอกจากไม่ป้ายแล้วก็ไม่แดงเขียว เขียวปื้อ นะคะ นี่รักนิรันดร์นะคะเพื่อนๆ รักนิรันดร์ ต้นนี้ด่างป้าย ต้นนี้คือ เมืองเกาะเกร็ดนะคะเพื่อนๆ เมืองเกาะเกร็ดป้ายด่าง พี่พรยังไม่ได้แยกออก ตอนแรกก็มาวางไว้ด้วยกันเลย ใส่ตู้เดียวกันเลยบอนด่างบอนป้ายนี่องค์หญิงทอฝัน ต้นที่ไม่เขียวก็แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็เริ่มด่างแล้วนะคะ เริ่มด่างแล้ว นะคะ บอนนี่ เพาะพร้อมกันก็โตไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ นี่ปีกกินรี นะคะบอนไทยบอนโบราณ ยังแบ่งปันได้เรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆยังแบ่งปันได้เรื่อยๆ ถึงแม้จะราคาจับต้องได้ คนที่มีสวนคนที่ทำสวนมีแม่พันธุ์เอง เราก็สามารถ แบ่งปันได้ราคาไหนก็ได้นะคะ คิดค่ากระถาง คิดค่าดิน คิดค่าดูแล <laughs> คิดค่าส่ง แล้วก็พออยู่ได้ค่ะ ถ้าใครมีแม่พันธุ์เนาะ ถ้าใครมีแม่พันธุ์เป็นของตัวเองนะคะ ผ่าเองเลี้ยงเองเพาะเองดูแลเองเนี่ย ก็อยู่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเพื่อนๆที่เริ่มจะลงมือเลี้ยงใหม่ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า ตอนนี้ ราคาก็ไม่สูงเนาะทุกคน ราคาจับต้องได้ ถ้าเพื่อนๆไม่เริ่มเลี้ยงตอนนี้ จะไม่ทันการนะคะเพื่อนๆเนาะถ้ากระแสบอนมา ก็ขึ้นสูงหมดไม่ว่าจะเป็นบอนเก่าบอนด่างบอนป้าย ราคาแรงหมดถ้ากระแสมานะคะ ทุกคน พี่พรก็ทำไว้เรื่อยๆทำรุ่นไหนก็หมดทุกรุ่นค่ะไม่มีเหลือนะคะเพื่อนๆไม่มีเหลือแบ่งปันได้ตลอดนะคะ เพื่อนๆที่ยังไม่เล่น ยังไม่เคยเห็นก็หาไปเลี้ยงหาไปปลูก กระถางนี้คือเศรษฐีสุพรรณนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีสุพรรณ อันนี้ก็ทรัพย์เศรษฐีนะคะ นี่ก็ไก่สุดสงวน นี่ไก่อมรินทร์นะคะ นี่ก็มีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆ เพาะไปเรื่อยๆ ผ่าไปเรื่อยๆ ถ้าต้นไหนพร้อม นี่หนุมาน หนุมานเผาลงกานะคะ เพื่อนๆ สักหน่อยพี่พรก็จะเอาออกไปแบ่งปัน น้องเริ่มสวยแล้ว น้องเริ่มสวยแล้ว โอ้ กระถางนี้คืออะไรทุกคน สวยมาก น้องชื่อว่าอะไร เพชรประกายดาวนะทุกคน ฝีมือผ่าพี่พรป้ายด่างสวยมาก ต้นนี้เทวาสุวรรณนะคะ ให้น้องอยู่ตรงนี้ก่อน ยังสวยดีอยู่นะคะ เทวาสุวรรณ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นละผ่าเราก็ใส่รวมกัน เวลาปลูกเราก็เอามาปลูกรวมกันได้นะคะเพื่อนๆ ได้เลยนะคะ พอโตเราค่อยแยกออกก็ได้ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนที่พี่พรผ่า ฝีมือที่ทำตอนหน้าหนาวเนาะทุกคน น้องก็เกิดดีสวยงามมากนะคะ ตอบคำถามที่เพื่อนๆว่าผ่าบอนหน้าหนาว น้องจะเกิดไหม เกิดค่ะ แต่เกิดไม่ 100% เท่าไหร่ เพราะว่าเวลาน้องหนาวเนาะ มันก็จะมีเน่ามีเหี่ยวด้วย แต่ก็ผ่าได้ ถ้าไม่ผ่าตอนหน้าหนาวก็จะไม่มีไม้แบ่งปันเลยนะทุกคน ก็จะไม่มีไม้แบ่งปันเลย เพราะว่าน้องโตช้าตอนหน้าหนาว ตอนนี้น้องเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ สถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้ว ดูรัตนรุ่งเรืองทุกคน ต้นนี้ก็ไม่ด่างไม่ป้าย ต้นนี้ไม่ด่างไม่ป้ายก็เขียวเลยนะคะ ก็เขียวเลย เป็นไร เราเลี้ยงแล้วเราก็รักเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน รักเหมือนเดิม สักหน่อยน้องโตเราเอาไปตั้งไว้นอกตู้ เขาก็สวย เขาก็สวยไว้ให้เพื่อนๆชม เพื่อนๆที่ไม่เคยเห็นนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้เนาะ พี่พรพาเพื่อนๆมาชมบอนที่ผ่าหน้าหนาว แล้วเขาจะเกิดไหม เกิดดีไหม แล้วเลี้ยงยากไหม เลี้ยงโตไหม พี่พรก็ตอบว่าโตค่ะ เลี้ยงได้ แต่ก็ถ้าตอนหน้าหนาวก็ไม่โตเร็วเท่าไหร่ พอเข้าหน้าร้อนน้องก็เริ่มสวยนะคะ เริ่มสวย และตอนผ่า ผ่าก็เกิดไม่ 100% เท่าไหร่ แต่ก็เกิดนะคะ ถ้าเราไม่ผ่าเราก็จะไม่มีไม้แบ่งปันนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคเนาะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ พี่พรรักบอนสี รัก FC บอนสีนะคะ ขอบคุณบอนสี ขอบคุณ FC บอนสี มีความสุขทุกวัน มีความสุขทุกครั้งเมื่อเข้าสวนบอนนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ